ามสองอ่ะเราพูด
อ่ะพี่ป๊อกคะตื่นเต้นไหมคะภาคสิบแล้ว
วันนี้จริงๆก็ผมรู้สึกว่าผมจริงๆเป็นหนังที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะแต่ภาคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดูทุกภาค แล้วก็ดูภาคหนึ่งไม่รู้กี่รอบด้วยซ้ำก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่นงานเปิด Fast สิบครับรู้สึกสนุกสนุกมาก
เรียกว่าภาคนี้เราดู
คนอื่นสนุกก็ตอบไม่รู้ตัวมันสนุกมาก
เป็นภาคที่เราคอยด้วยภาคที่เราคอย
ภาคที่รอคอย
ใช่
ค่ะ
ครับผม
พี่ป๊อกคิดว่ามันจะแฟนตาซีขนาดไหนคะเพราะภาคเก้าเองเขาก็ไปนอกอวกาศ
ภาคเก้าเขาก็ตอนหลังเอ่อตอนก่อนจะจบเขาก็มียิงขึ้นไปออกไปนอกโลกนะแล้วก็เขาก็กลับมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ฉากที่ไทรีสกับลูดาคริสเขาออกไปกันสองคนก็สนุกดีครับตลกดีผมมารู้สึกว่าหลังๆเนี่ยพอพอมันเป็นภาคที่เริ่มเลขเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
เอ่อตัวตัวประกอบหรือองค์ประกอบ หรือ character ต่างๆที่เข้ามาแน่นขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่า มันขึ้นเรื่อยๆ
เรียกว่านักแสดงครั้งนี้ก็
ตอน
บ้าง
แต่ละคน
ใช
ก็มัน่มันมันมันครับมันมาก
หายฝากภาพยนตร์ค่ะ
เอาฝากเลยค่ะ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบรถใครที่ชอบหนังประเภทนี้ก็ฝากเนื้อหนังเรื่อง
เตรียมแล้ววัน
Fast and Furious สิบด้วยนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับแต่ก็ถ้าดูแล้วบางทีอย่าคึกมากออกไปแล้วแบบทำตามอย่างนี้ก็ไม่ดีก็เขาเป็น
อ่าฮะ
professional stunt ก็ดูในหนังก็พอสนุกสนุกกับเขาก็พอครับฝากด้วยครับ
อ่ะพี่ปอคะล่าสุดเหมือนเรื่องผู้รับเหมา
ห้องลูกมา
เอ่อที่โดนโกงสองล้าน
อ๋อ
ห้องห้องลูก
เออว่าเป็น
ครับผม
ห้องลูกเป็นไงบ้างคะ
ไงบ้าง ตอน
ก็ยังรออยู่เลยครับตอนนี้ผมก็ยังรอคำตอบอยู่คือล่าสุดเนี่ยเอ่อผมติดต่อผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นผู้รับเหมาที่ทำ interior ให้ในบ้านของผมคือต้องบอกว่าส่วนห้องนอนลูกเนี่ยดันแยกเป็นอีกอีกเจ้าหนึ่งไปสำหรับจริงๆเขาควรจะเป็น specialize ในด้านนี้เลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
เขาควรจะเขาควรจะถนัดที่สุด แต่กลับกลายเป็นไม่ถนัดที่สุดผมผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรปี
อืม
มันคาราคาซังมากี่เดือนแล้วคะพี่
กว่าแล้ว ปีกว่าแล้วครับผมปีกว่าลูกยังไม่ได้อยู่ห้องตัวเองเลยครับ
อืม
แล้วตอนที่เรารู้ว่าแบบเออเราทำห้องให้ลูกเนี่ยลูกทราบไหมว่าแบบเออมันจะห้องนี้เป็นห้องของลูกนะลูก
อ่าฮะ
เขารู้เขารู้ตอนแรกช่วงแรกๆเขาก็เข้าเข้าไปเด็กๆก็ไม่ได้บ่นอะไรมากพออยู่ไปสักพักหนึ่งเขาก็พูดว่าเขารู้สึกเหม็น
ตั้งตารอหรืออะไรยังไงบ้าง อืม
แล้วเขารู้สึกแสบตา ผมอ่ะผมก็รู้สึกแต่ด้วยความที่ให้พูดตรงๆเลยคือผมไม่เคยอยู่บ้านมาก่อนเลยทั้งชีวิตผมไม่เคยอยู่บ้านเลยผมโตมาในตึกครับ พอมาอยู่บ้านผมก็รู้สึกว่าอ๋อมันอาจจะเป็นบ้านใหม่หรือเปล่า
กินใหม่
หรือเพิ่งสร้างอะไรใหม่มันก็อาจจะใช้เวลาเพราะว่าจริงๆแล้วห้องอื่น
อ่า
ก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่อยู่สักแป๊บหนึ่งเขาก็หายไป
ค่ะ
แต่ว่าห้องนี้เป็นนาน
แต่อันนี้ ทำทุกอย่างทำทุกวิธีทางแล้วก็ยังอยู่ครับ
อ่ากับจัดช่างที่เขาโกงไปเนี่ยติดต่อหรือพูดคุยหรืออะไรยังไง
ติดต่อไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เลย
อ่าเขาหนีไปเลยเหรอ
ผมก็ ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลยครับใช่
อ่าฮะอันนี้ดำเนินคดีไหมฮะตัวพี่ป๊อกเองหรือว่าวางแผนไว้ยังไง
เนี่ยล่าล่าล่าสุดจริงๆผมต้องไปเช็คกับทีมงานของที่บ้านนิดนึงเพราะว่าเหมือนเขาวางแผนไว้ว่าเขายิง notification ไปเป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆมันผ่านมารู้สึกจะเกินสามอาทิตย์แล้วไม่ไม่แน่ใจว่าถึงเดือนแล้วด้วยด้วยหรือยัง
อืม อ๋อ ไม่มีกัน
แต่ถ้าเกิดไม่มีการติดต่อหรือไม่มีอะไรที่ที่ดีขึ้นอย่างนี้ก็คงต้องต้องใช้วิธีที่ตามกฎหมายอะไรเงี้ยครับ
ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายดีกว่า
ใช่แต่ก็ไม่รู้ทำได้มากแค่ไหน
มากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าผมก็ไม่เคยพูด
อ่า
ผมก็ไม่เคยสร้างบ้านเหมือนกันแล้วก็พอมีบ้านเพื่อนก็บอกว่าอย่างนี้แหละปกติผมก็เหรอวะ
แต่ก็เสียดายเนาะเพราะว่า
มีกำหนดเวลา
ใช่
ห้องราคาก็คือราคาหลักล้าน
อ่าก็คือเงิน
ทำห้องไปค่อนข้างแพงเหมือนกันครับคือจริงๆผมคำนวณกันก็คือผมกะให้ลูกใช้ประมาณสักตีซะอย่างน้อยสิบสองปี
อืม อ่า
อืม
สิบสองปีกับอันนี้มันก็
หารกันไป
มันก็มันมันผมผมผมรับได้ผมผมโอเคกับความสุขที่ลูกมีผมรับได้แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดเขาอยากเขาโตพอที่เขาอยากจะแยกห้อง
ก็โอเคมันก็โอเค
ค่ะ
เราอะ plan ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าฝังท่อฝังอะไรให้เสร็จแค่เอาของออกแล้ว renovate ใหม่นิดหน่อยแล้วก็แค่กั้นกำแพงปุ๊บเจาะประตูอันหนึ่งก็ได้สองห้องที่เหมือนกันแล้ว
ค่ะ
เราเรา plan ไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่เนี้ยให้พูดตรงๆคือปีกว่าแล้วก็ยังอยู่ไม่ได้เลยแล้วก็ยังตอบไม่ได้เลยว่า
เมื่อไหร่
จะอีก
เมื่อไหร่
เมื่อไหร
มันต้องยังไงขีดเส้นตายไหมพี่ว่าต้อง
มันเซ็งไหมฮะ
เออ
เมื่อไหร่กำหนดเวลา
มันก็มีข้อดีข้อเสียครับข้อดีคือผมเอาลูกมานอนแทบทุกวันเลย
อ่า
อยู่ไหมลูก
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้นอนห้องตัวเองเราก็ได้นอนกอดกันทุกวันแต่ข้อเสียก็คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราลงไปเราตั้งใจให้เขามีความสุขอยากให้เขามีห้องของตัวเองแล้วก็ได้เล่นกันอยู่ในนั้น
ค่ะ จริงๆถ้าเขาติดต่อกลับมาแล้วเขาจะขอทำอย่างนี้พี่ป๊อกยังอยากหรือว่าไม่เอาแล้ว
พูดยากเหมือนกันอาจจะต้องคุยกันในครอบครัวนิดนึงว่าจะเอายังไงอาจจะมีสอง solution solution แรกก็อาจจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งแต่แต่ แต่ก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่าผม
มันก็
เออ
ก็ให้โอกาสเขามาหลายครั้งแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ครั้งแรก
ใช่
อ่า
เขาทำมาจนเหมือนเขาหนีแหละ
อืม
เขา
อืม
อ๋อ
คงไม่รู้แล้วมั้งครับว่าเขาทำยังไงผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่เขาไปใช้เหมือนเขาไปใช้ outsource คนอื่น
อืม
กับอีก solution หนึ่งก็คือไม่เป็นไรละกัน
ก็คือเปลี่ยนช่าง
ก็
เปลี่ยนเปลี่ยนหลาย
เปลี่ยน
ใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่อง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 ที่เราจ่ายไปเขาทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
อาจจะต้องปรึกษากันไหม
หลังจากออกสื่อไปจะมีกำหนดระยะเวลาหรือว่าเส้นตายกับทางผู้รับเหมาตรงนั้นไหมคะว่าจะต้องเมื่อไหร่
เออ
ไม่เกินเมื่อไหร่
ไม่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 ผมไม่ขนาดนะครับผมเป็นคนที่ง่ายๆชิวๆว่ารบกวนติดต่อกลับมาแล้วกันแล้วก็
อืม
คุยกันให้รู้เรื่องดีกว่า
คุยให้รู้เรื่องดีกว่า
ว่าเอายังไงดีแสดงความรับผิดชอบเนาะ
สบายๆอยู่แล้วใช่จะได้จบๆใช่ครับ
กับพี่มากกี้มีคุยกันเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างไหมคะว่าแบบเขา
อ่า
มากกี้คิด
ซีเรียสยังไงบ้าง
เขาเขาคิดเหมือนกันครับทุกอย่างก็คิดเหมือนกันแล้วก็มีอะไรเราปรึกษากันตลอดอยู่แล้ว ก็ฝากด้วยครับถ้าเกิดได้เห็นคลิปนี้ก็
ติดต่อมาหน่อยเนาะ
ติดติดต่อผมกลับมาด้วยติดต่อทีมงานผมด้วยก็ได้ครับ
จำไม่ได้
อ่าฮะ
ใครก็ได้
อ่าอีกอันหนึ่งมากกี้เป็นไง
ครับ
พี่มากกี้
วะเซลฟี่
ค่ะเซลฟี่เป็นเหตุ
ค่ะ เซลฟี่เป็นเหตุ
โดนตำรวจปรับ
อ๋อ
กลางเสียไฟแดงเลย
ก็ก็ดีครับดีจริงๆดีเขาจะได้จำเนาะ
<laughs> แสดงว่าเขาเล่นมือถือบ่อยใช่ไหม
ว่า ขับรถไม่ไม่ควรไม่ควรดูไม่ควรเล่นแต่ก็
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าให้พูดตรงๆมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราเรา เราหาทางไม่เจอ
อ่า
เราก็ควรจะไปซื้อไอ้ตัวจุ๊บ device ที่เอามาติดหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไว้ว่าอ๋อถ้าเราไม่นั่งเราควรจะมีเครื่องนี้นะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งดูมือถือหรือถ้าเกิดมีใครติดต่อหรืออะไรขึ้นมาเราควรจะลิงก์กับรถไหมหรือหรือมี device อื่นที่เราสามารถคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจเข้าใจว่ามันยากแต่แบบ
เขา ค่ะ
ไม่ควร
ค่ะเขาเล่าเหตุการณ์ให้พี่ป๊อกฟังยังไงบ้างเอาวันนั้นแบบติดไฟแดงปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆเขาไม่ได้เล่าเลยเลยครับผมเห็นจากเพื่อนผมไอไอ
อ๋อไอใช่ไอไป
อ๋อไอ้
ไอส่งมาในกลุ่มบอกว่านี่ไงโดนแล้วว่า
ไหน
แสดงว่าโดนมาเตือนเราก็ต้องเตือนเตือนเขา
เตือนเตือนบ่อย
เดินแล้ว
บ่อยแล้วเหมือนกันไหมพี่
ก็เตือนเรื่อยๆครับเตือนเท่าที่ทำได้เขาเขาไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้น
อ่า
แต่พูดถึงว่า ก็ก็ควรจะเป็นบทเรียนที่ดี
อ๋อแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น ดีขึ้นมาไหมพี่มากกี้กับเกี่ยวกับเรื่องของการ
ยังไม่ได้นั่งรถด้วยกันเลยครับหลังหลังจากนั้นก็เลยยังไม่รู้แต่ผมว่าเขาน่าจะเขาน่าจะจำแหละ
เออ อ๋อแต่แบบว่าช่วงที่ผ่านมาพี่มากกี้ก็โดนเรื่อง อะไรอย่างนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเป็นห่วงมีอะไรยังไงกับเขาบ้างไหมคะ
เรื่องอะไรบ้าง
อ่าดราม่าก่อนหน้านี้ เรื่องเออแล้วก็
อ๋อ
อย่างเรื่องนี้มันก็มีดราม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาเรื่องนี้แล้วก็เรื่องบ้านอีกอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันติดติดกันสามสี่เรื่องเลยอะไรเงี้ย
ติดติดกัน
อ๋อ
เออ
ผมว่าสบายสบาย เราบริสุทธิ์ใจไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าดราม่ามากๆบางทีเดี๋ยวเราจะเครียดอันนี้อาจจะเป็นเหมือนประสบการณ์ส่วนตัวที่
เออ
ผมเจอมาปีก่อนหน้านี้ปีกว่าแล้วที่ตอนผมไปผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
เออ
ผมรู้สึกว่าเราควรจะมีความสุขให้ได้มากๆในทุกๆวัน
เออ
อืม
ก็อะไรที่มันไม่นั่นก็อย่าไปจำเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่นะ
ปล่อยผ่านไปเนาะ
ครับ
ปล่อยวางนิดนึง
ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคนะ
โอเค
โอเค
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเก็บ
เดี๋ยวต้องไปดูหนังอีกกันอีก
เดี๋ยวต้องไปดูหนัง